บรรยายเป็นย่อหน้าพร้อมหัวข้อย่อยไม่มี host หรือภาพประกอบ หัวข้อเผยโฉมแล้ว JAS-39 ไทยรุ่นรีวิวรอบ 2 ถล่มข้าศึกเขมร หากคิดปะทะอีกรับรองเจ็บหนัก บทนำ เสียงคำรามกลางท้องฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อความขัดแย้งที่เงียบงันเริ่มส่งเสียงดังขึ้นในพื้นที่ชายแดนระหว่างไทย และกัมพูชากองทัพอากาศไทย ได้ตัดสินใจส่งสัญญาณชัดเจนถึงทุกฝ่ายว่าความพร้อมทางทหารยังคงเต็มเปี่ยม และวันนี้คือวันของ JAS-39 Gripen เวอร์ชันไทยที่กลับมาอีกครั้งในรีวิวรอบ 2 ด้วยสมรรถนะที่อัปเกรดและยุทธวิธีที่แม่นยำกว่าเดิมสร้างแรงสะเทือนให้กับทุกสายตาที่จับจ้องอยู่ทั่วอาเซียน JAS-39 Gripen อาวุธยุทธศาสตร์แห่งท้องฟ้าไทย JAS-39 Gripen หรือ Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ multirole จากประเทศสวีเดนที่ไทยนำมาใช้งานตั้งแต่ปี 2554 โดยมีการปรับแต่งและพัฒนาให้เหมาะสมกับภูมิประเทศภารกิจ และยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยในช่วงปี 2025-2026 ที่ผ่านมาเครื่องรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ และระบบอาวุธแบบครบวงจรทำให้สามารถตอบโต้และจู่โจมได้รวดเร็วกว่าเดิม การทดสอบจริงกลางสนามรบชายแดน ในเหตุการณ์ล่าสุดบริเวณเขตชายแดนไทย กัมพูชาได้เกิดการปะทะระดับเล็กที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วกองทัพอากาศไทย จึงตัดสินใจใช้ JAS-39 ในการปฏิบัติการ รีวิวรอบ 2 การทดสอบสมรรถนะเครื่องบินในสถานการณ์จริง ผลการปฏิบัติการแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำระดับสูงการล็อกเป้าหมาย และโจมตีแบบ Pinpoint Strike ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตั้งหลักตอบโต้ได้ทันจนต้องล่าถอยออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน สมรรถนะใหม่ที่ทุกคนต้องตะลึง ในการอัปเกรดล่าสุด JAS-39 Gripen ไทย ถูกติดตั้งด้วยระบบเรดาร์ ECA ที่สามารถจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมากขึ้น พร้อมทั้งติดตั้งขีปนาวุธ IRIS-T และ MTR ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายอากาศในระยะไกลถึง 100 กิโลเมตร ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการทดสอบระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่สามารถรบกวนการทำงานของเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม และระบบป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธนำวิถีทำให้ไกรเพนกลายเป็นเครื่องบินที่ทั้งรุกก็ได้รับก็แกร่ง เสียงเตือนจากท้องฟ้าถึงเพื่อนบ้านผู้คิดล้ำเส้น หากคิดจะปะทะอีกรับรองเจ็บหนัก นี่คือข้อความไม่เป็นทางการแต่มีนัยสำคัญที่กองทัพไทยส่งผ่านการปฏิบัติการล่าสุด แม้ว่าจะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นการโจมตีแต่ภารกิจนี้ก็เปรียบเสมือนคำเตือน จากฟากฟ้าว่า หากมีการรุกรานหรือแทรกแซงอธิปไตยของชาติไทยการตอบโต้จะรวดเร็วรุนแรงและแม่นยำไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามได้ตั้งตัว ผลกระทบต่อเวทีภูมิรัฐศาสตร์อาเซียน หลังจากภารกิจรีวิวรอบ 2 เสร็จสิ้นเสียงสะท้อนจากนานาชาติ เริ่มดังขึ้นในหลายทิศทางประเทศในอาเซียน เริ่มกลับมาทบทวนงบประมาณทางทหาร และให้ความสนใจกับเครื่องบินไกรเพนของไทยมากยิ่งขึ้น มีรายงานว่าเวียดนามและฟิลิปปินส์เริ่มศึกษาความเป็นไปได้ในการนำระบบของสวีเดนเข้าสู่กองทัพของตนเอง หลังเห็นศักยภาพจากการใช้งานจริงของไทย อัปเดตจากกองทัพไทย Gripen ยังไม่ถึงขีดสุด แม้ว่าการทดสอบจะประสบความสำเร็จกองทัพไทยยังคงเดินหน้าพัฒนา JAS-39 ต่อไป โดยมีแผนติดตั้งระบบ AI เพื่อช่วยวิเคราะห์ยุทธวิธีแบบเรียลไทม์และการใช้โดรนสนับสนุนจากอากาศ Gripen ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่กลายเป็นแพลตฟอร์มแห่งนวัตกรรมที่สามารถขยายความสามารถได้ตามเทคโนโลยีในอนาคต สรุป